อาโล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม Deltarket และผมเป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีกันหรือเปล่า และตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาแล้วสำหรับ Minecraft Zombie EP สอง ของพวกเรา แต่ว่าก่อนจะเริ่มคลิปเนี่ยท่านผู้ชมทุกคนพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Deltarket แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Black Heart Dragon กันด้วย โอเค ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าทุกคน let's go มาต่อกันในวันที่ ห้าสิบ ครับ หลังจากที่ผมและเพื่อนเนี่ยทำการวิ่งออกมาจากหมู่บ้านเดิมครับ ผมเนี่ยก็ได้มาเจอกับหมู่บ้านใหม่แถมมีหิมะปกคลุมเพียบเลย และเหมือนจะมีป้ายบอกทางด้วยครับ มันจะเป็นป้ายภาษารัสเซียนะ แล้วก็ชี้ไปทางซ้ายมันก็จะบอกว่ามันเป็นหมู่บ้านอะไรสักอย่าง ทันใดนั่นเองนะครับผมก็ได้ทำการวิ่งเข้าไปในบ้านหวังว่าจะมีของเอาไว้ loot ครับ แต่ก็ step เดิมครับเพื่อนผมแม่ง loot เร็วกว่าผมเป็นสิบเท่าเลยผมเนี่ยก็ทำได้แค่เดินไปเดินมาหาของหากล่องครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยให้เพื่อนของผมเนี่ยแบ่งอาหารให้ผมแล้วกัน แล้วก็เข้ามาในบ้านหลังหนึ่งครับ ปรากฏว่าในบ้านหลังนี้แม่งมีกล่องมีตู้อะไรเพียบเลย แต่มันไม่มีของในตู้เลยครับไอ้แม่ย้อย แต่ว่าอย่างน้อยในบ้านหลังนี้ก็ยังมีเตียงครับ ผมก็เลยรีบขุดเตียงมาเอาไว้มานอนกับเพื่อนนะ เดี๋ยวซอมบี้เนี่ยมันจะเกิดมา หลังจากที่ loot ไปสักพักแล้วเนี่ยมันก็เริ่มเป็นตอนเย็นแล้วครับ และทันใดนั้นเองเพื่อนผมก็ทำการโยนอาหารให้กับผมครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเพื่อนผมเนี่ยใจดีมาก แล้วก็มาเจอกับสถานที่หนึ่งครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีอะไรแต่ปรากฏว่าแม่งในนี้ไม่มีอะไรสักอย่างเลยครับ คือโคตรเสียเที่ยวที่เดินมาเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มมืดแล้ว ผมก็เลยทำการวางเตียงแล้วก็นอนกับเพื่อนเลยครับ และหลังจากที่พวกเราสองคนตื่นกันมาแล้วเนี่ย เราเนี่ยก็ได้ทำการวิ่งไปหาหมู่บ้านหรือว่าไปหาสถานที่เพิ่มเติมครับ และทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่หลังนึง ส่วนทางขวาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนหมู่บ้านหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงเนี่ยมันก็มักจะมีอุปสรรคเป็นธรรมดาครับ ซึ่งซอมบี้แถวนี้เนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลยครับ ผมกับเพื่อนเนี่ยก็ได้ทำการรีบตีซอมบี้ครับเพื่อที่จะให้จำนวนมันเหลือน้อย พอจำนวนเหลือน้อยเราจะได้เข้าสถานที่ต่างๆได้อย่างง่ายดายภายในนั้นเองครับผมมีลางสังหรณ์ว่าข้างในเนี่ยมันจะมีกรง spawn ครับผมก็เลยรีบทำการขุดเข้าไปแล้วก็ไปขุดกรง spawn ทิ้งซะ และหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการวิ่งขึ้นมาข้างบนครับแล้วก็มาเจอกับกล่องบางอย่างที่มี bandage กับดาบแล้วก็มีดอะไรสักอย่างครับแต่ว่าผมไม่เอาเพราะว่าของในตัวผมเนี่ยมันแรงกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนของผมกำลังตีซอมบี้คนเดียวอย่างเมามันครับแล้วผมเนี่ยก็เลยต้องรีบลงไปช่วยครับและตอนนี้ซอมบี้ก็เหลือจำนวนน้อยลงมากแล้วเพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการขุด spawn ของมันออกไปแล้วครับทำให้ตอนนี้ซอมบี้เนี่ยมันเหลือจำนวนน้อยมาก และหลังจากนั้นครับเพื่อนเนี่ยก็ได้ทำการลงไปในชั้นใต้ดินของบ้านหลังหนึ่งครับผมก็เลยเอาหินอุดไว้กันซอมบี้มันลงมานะแล้วก็เหมือนในบ้านหลังนี้เนี่ยในห้องนี้เนี่ยมันจะมีกล่องอยู่กล่องหนึ่งครับซึ่งในกล่องก็มีอะไรแปลกๆเพียบเลย แต่ว่าอะไรแปลกๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองไม่ทันครับเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยแม่ง loot เร็วกว่าผมหลายเท่าเลยครับแม่ง loot โคตรเร็วเลยอะไรวะและในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการขุดกระจกเข้ามาในบ้านหลังหนึ่งครับแล้วก็วิ่งมาเจอกล่องแต่ในกล่องไม่มีอะไรเลยครับและถ้าในกล่องไม่มีอะไร เราจะมีกล่องไปทำไมวะ ซึ่งอันนี้ผมก็ยังยืนยันไม่ได้ว่าเพื่อนผมเนี่ยมัน loot กล่องนี้ไปแล้วหรือว่ากล่องนี้มันไม่มีอะไรจริงๆครับ แต่ว่าต่อมาเนี่ยผมก็ได้ทำการเดินเข้ามาในฟาร์มไก่แล้วก็มาเจอกับฟางข้าวจำนวนมาก ผมเนี่ยก็ได้ทำการขุดไปในทันทีเลยครับ เพราะว่าไอ้ฟางข้าวพวกนี้เราสามารถทำขนมปังกินได้ ทันใดนั้นเองผมเนี่ยก็ได้ทำการวิ่งผ่านบ้านหลังหนึ่งแล้วก็มีซอมบี้มองกระจกออกมามองมาที่ผมเลยครับ ผมเนี่ยสัมผัสได้ถึงความไม่ปลอดภัย แต่หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเดินมาแล้วก็เจอฟางข้าวจำนวนมากอีกแล้วครับ ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยอิ่มแน่ และในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเดินเข้ามาในบ้านหลังที่ซอมบี้เนี่ยมันมองผ่านกระจกนี่แหละครับ แล้วผมเนี่ยก็ได้ทำการตีซอมบี้จนหมดแล้วในบ้านเนี่ยก็มีของมากมายด้วยครับ ซึ่งของในกล่องเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นของดีๆทั้งนั้นเลยครับ และหลังจากที่ผม loot ของมาเสร็จแล้วผมก็ได้ทำการลงมาข้างล่างครับมาช่วยบีกินตีซอมบี้นั่นเอง และหลังจากนั้นเราก็รีบวิ่งออกมาจากหมู่บ้านครับ แต่ปรากฏว่าที่พื้นที่โล่งๆเนี่ยแม่งมีซอมบี้โคตรเยอะเลยครับทุกคนผมเนี่ยต้องรีบวิ่งไปหาพื้นที่ปลอดภัยในทันทีเลยครับ และผมบอกเลยนะครับว่าถ้าผมไม่หาพื้นที่ปลอดภัยในตอนนี้เนี่ยยังไงผมก็ตายแน่นอนครับ ซึ่งพื้นที่ปลอดภัยของผมที่ผมเลือกใช้นั่นก็คือโรงพยาบาลนั่นเองครับ ซึ่งผมคิดว่าโรงพยาบาลน่าจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ดีที่สุดในตอนนี้ และตอนนี้เนี่ยเหมือนเพื่อนผมเขาก็จะไปโรงพยาบาลอีกที่หนึ่งครับ มันมีโรงพยาบาลหลายอันไง พอมีโรงพยาบาลหลายอันเราก็แยกกันไปครับ และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการนอน และหลังจากที่ผมตื่นเช้ามาแล้วเนี่ยผมก็ได้สังเกตเห็นว่าตู้เย็นภายในโรงพยาบาลแต่ละห้องเนี่ยมันจะทำมาจากเหล็กครับ ซึ่งเหล็กเนี่ยมันจะเป็นเหล็กแบบบล็อกบล็อกเลยครับ ผมก็เลยคิดว่าเหล็กบล็อกเนี่ยเราน่าจะเก็บไว้ทำห้องนิรภัยใต้ดินในอนาคตได้ ผมก็เลยขุดมาไว้ครับ ซึ่งผมบอกทุกคนเลยนะครับว่าเหล็กภายในโรงพยาบาลเนี่ยมีเยอะมากเลยครับผมจะเล่าให้ฟังว่าในโรงพยาบาลเนี่ยมันจะมีเหล็กสองบล็อกต่อหนึ่งห้องใช่ไหมแล้วภายในหนึ่งชั้นจะมีสี่ห้องครับแล้วมันมีหลายชั้นมากในโรงพยาบาล ซึ่งผมบอกเลยว่าเหล็กที่ผมจะได้เนี่ยมันเนี่ยจะมีปริมาณที่เยอะมากเลยครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการวิ่งลงไปขุดหลายๆชั้นก่อนนะผมจะขุดตั้งแต่ล่างขึ้นบนไปเลยและหลังจากที่ผมใช้หลายวันในเกมครับผมเนี่ยก็สามารถที่จะขุดเหล็กทั้งหมดภายในโรงพยาบาลได้แล้วแต่ว่าทุกคนอย่าลืมนะครับว่าโรงพยาบาลมีหลายตึกมาก ซึ่งผมขุดไปได้แค่ตึกเดียวครับ มันยังมีอีกหลายตึกที่ผมกับเพื่อนจะต้องไปขุด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อความประหยัดเวลาครับ ผมจะทำการตัดต่อไปตอนที่ผมน่ะขุดเหล็กเสร็จแล้วนั่นเองอ่าและหลังจากที่ผมใช้เวลาหลายวันในเกมโคตรหลายวันเลยครับกว่าผมจะขุดเหล็กเสร็จในที่สุดผมก็ขุดเสร็จแล้วสักที แล้วก็วิ่งเข้ามาในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งครับ ซึ่งในปั๊มน้ำมันเนี่ยก็มีของที่ค่อนข้างเยอะอยู่ครับ แต่ว่าผมบอกเลยนะครับว่าไอ้ของที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยเพื่อนผมแม่ง loot ออกไปหมดแล้วครับ และผมเนี่ยก็ทำการวิ่งออกมาขุดกรง spawn ครับ เพราะว่าตาของผมเนี่ยมันเหลือบไปเห็นกรง spawn ก็เลยรีบวิ่งมาขุดนะ เดี๋ยวซอมบี้มันจะเกิดมาเยอะ แล้วภายในรถเนี่ยผมก็ได้มาเจอกับโล่ครับ ซึ่งในที่สุดผมก็ได้ใช้โล่สักทีหลังจากที่ผมไม่เคยได้ใช้โล่เลยและหลังจากที่ผมได้โล่มาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเนี่ยค่อนข้างห้าวเลยครับ แล้วก็มาเจอกับซอมบี้ที่แบบใส่แมสอะซอมบี้ใส่แมสทำไมวะ ผมเนี่ยเรียกรีบเรียกเพื่อนมาดูเลยครับ แล้วเพื่อนผมก็จัดการซอมบี้ใส่แมสไปในทันที แล้วก็มาต่อกันตอนที่ผมเนี่ยค่อนข้างห้าวเลยครับ หลังจากที่มีโล่ผมได้ไปใส่เดี่ยวกับซอมบี้จำนวนมากเลยครับ และหลังจากนั้นเราก็ได้มาเห็นกับกรง spawn ที่พื้นครับ ผมก็เลยรีบไปขุดเลย ก็ตามนั้นแหละครับผมก็ได้ทำการเจอกรง spawn ครับผมก็เลยรีบไปขุดเลยเพื่อนผมก็รีบขุดเช่นกันและหลังจากนั้นก็มาเจอกับซากปรักหักพังอะไรสักอย่างครับแถมมีกรง spawn ซอมบี้จำนวนมากผมก็เลยรีบขุดกรง spawn ซอมบี้จำนวนมากครับแล้วก็ค่อยมาเปิดกล่องดูนะว่าในกล่องเนี่ยมีของอะไรบ้างปรากฏว่าก็มีลูกธนูครับแต่ว่าภายในนี้เนี่ยก็มีซอมบี้เยอะมากครับผมก็เลยต้องรีบตีซอมบี้ก่อนแล้วค่อยไปเปิดกล่องกันนะว่าในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างแต่หลังจากที่ผมตีซอมบี้เสร็จแล้วเนี่ยผมเปิดกล่องครับมันไม่มีอะไรดีๆให้ผมรู้เลยผมก็เลยรีบวิ่งไปที่อื่นครับแล้วก็ในนี้เนี่ยปรากฏว่าในเตาเผาก็มีกับเนื้อวัวจำนวนหนึ่งครับผมก็เลยเอาออกมาทั้งหมดเลยผมจะได้มีเนื้อวัวดีๆกินกับเขาสักทีแล้วก็วิ่งมาในสถานที่แห่งหนึ่งครับแล้วก็มาเจอกับฟางข้าวอีกแล้วซึ่งผมบอกเลยว่าการเจอฟางข้าวของพวกเราเนี่ยมันทำให้เราอิ่มจนถึงวันที่หนึ่งร้อยได้แน่นอนครับทุกคนและหลังจากนั้นเพื่อนผมก็บอกให้ผมเนี่ย craft ธนูครับแต่ว่าผม craft ผิดครับผมเปิด craft แบบว่าเอาเอามาสลับกันเฉยเลยครับไอ้บ้าเอ้ยโอเคตอนนี้ผมก็ทำการ craft ธนูให้เพื่อนแล้วก็โยนให้เพื่อนไปที่เรียบร้อยและที่เพื่อนผมให้ผม craft ธนูให้เนี่ยก็เพราะว่าเพื่อนผมมีธนูเทพอยู่หนึ่งอันครับแต่ว่ามันใกล้จะพังแล้วเพื่อนผมก็เลยให้ผม craft ธนูอีกหนึ่งอันเอามาตีบวกให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นซึ่งตอนที่ผมตีบวกเสร็จแล้วก็บวกเวลาอีกนิดหน่อยเนี่ยผมมันก็ถึงตอนมืดพอดีครับผมก็เลยรีบนอนในทันทีเดี๋ยวซอมบี้จะมานะแล้วก็ตื่นมาในเช้าที่สดใสครับเพื่อนผมเนี่ยก็ได้ทำการเคลียร์ซอมบี้ไปหมดแล้วนะครับแต่อยู่ดีๆเนี่ยมันก็มีซอมบี้เกิดมาครับน่าจะเป็นเพราะว่า spawn นี่แหละมันก็ทำให้ซอมบี้เนี่ยเกิดมาครับและหลังจากนั้นผมกับบิกินเนี่ยก็ได้รีบวิ่งไปยังบ้านหลังหนึ่งครับแล้วก็หวังว่าบ้านหลังนี้จะมีของให้พวกเรา loot ครับแต่ปรากฏว่าในบ้านหลังนี้มันก็มีกรง spawn monster ครับผมก็เลยรีบขุดแล้วก็ช่วยเพื่อนตีซอมบี้ในทันทีแล้วมันก็เป็นไปตามที่ผมหวังเลยครับคือในบ้านหลังนี้เนี่ยมันก็มีของจำนวนหนึ่งเลยครับแล้วก็มี เอ็ม อาร์ อี ด้วยว้าวสุดยอดไปเลยนะฮะแล้วก็ย้ายมาในอีกบ้านหลังหนึ่งครับมันก็มีกรง spawn เหมือนเดิมเลยแต่ว่าที่เพิ่มเติมก็คือมีของเยอะขึ้นครับแล้วก็มีอาหารแบบว่าขนมปังในนี้ด้วยผมก็เลยรีบไปเก็บนะแล้วผมก็ได้เรียกเพื่อนครับมาให้เก็บของในกล่องนะเพราะว่าของในกล่องเนี่ยก็มีของดีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวและหลังจากที่เราสองคนออกจากบ้านหลังนั้นมาครับซอมบี้เนี่ยมีเยอะมากพอสมควรครับมันก็ได้ทำการเดินตามเรามาครับผมเนี่ยก็เลยต้องมาเคลียร์ซอมบี้นั่นเองซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยลูกค้าของเรามีค่อนข้างเยอะเลยครับผมก็เลยต้องรีบบริการทุกระดับประทับใจให้ลูกค้าพอใจนั่นเองแล้วก็มีลูกค้าอีกจำนวนหนึ่งเลยครับกำลังเดินตามมาผมกับเพื่อนก็เลยรีบไปบริการทุกระดับประทับใจและทันใดนั้นเองผมก็วิ่งมาเจอกับกล่องกล่องหนึ่งแต่ไม่มีอะไรเลยครับซึ่งเพื่อนผมก็ยังไม่ได้รู้ด้วยแต่มันไม่มีอะไรเลยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีกล่องมาไว้ทำไมในเมื่อที่มันก็ไม่มีอะไรเลยแล้วก็เช่นเดิมครับผมเนี่ยวิ่งมาเจอกับกรง spawn ซอมบี้อีกแล้วผมก็เลยรีบขุดให้มันแตกไปในทันทีครับแล้วก็วิ่งไปหาที่นอนนะซึ่งผมเนี่ยก็นอนกลางหิมะไปเลยครับแถมมีซอมบี้กำลังจะเดินมาด้วยผมก็เลยบอกให้เพื่อนผมรีบนอนจะได้ตื่นเช้ามาฆ่าซอมบี้และหลังจากที่ตื่นเช้ามาครับเพื่อนผมได้ทำการโยนธนูเทพอีกอันหนึ่งให้กับผมเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยบอกว่ามันซ้ำกับธนูเทพที่เพื่อนผมมีแต่มันก็ให้มาแค่ธนูเลยครับลูกธนูมันไม่ให้ผมอ่ะแล้วผมจะใช้ธนูของผมได้ยังไงและเหมือนข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นร้านสะดวกซื้อหรืออะไรสักอย่างครับเพื่อนผมกับผมก็ได้ตกลงกันว่าเราเนี่ยจะเข้าไปข้างในครับเผื่อมีของอะไรดีๆในร้านสะดวกซื้อบ้างและก็ใช่ครับภายในหลังร้านเนี่ยมันมีกล่องอะไรเพียบเลยครับผมคิดว่าในกล่องเนี่ยน่าจะมีของดีอะไรอยู่เยอะค่อนข้างเยอะเลยครับและก็ปรากฏว่าในกล่องเนี่ยมีอาหารค่อนข้างเยอะเลยครับมี เอ็ม อาร์ อี เพียบเลยครับทุกคนว้าว สุดยอดไปเลยนะฮะแต่มันก็ยังไม่ได้มีแค่นั้นครับเพราะว่าในกล่องเนี่ยมันมี flint ด้วยครับผมเนี่ยสามารถที่จะไปทำ flint and steel ได้เลยแต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยมัน loot ไปแล้วผมก็เลยไม่ได้ให้ทุกคนดูนะว่ามันมีอะไรบ้างและหลังจากที่พอเรา loot ของกันเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการเดินออกมาหน้าร้านครับแล้วภายในหน้าร้านเนี่ยมันก็จะมีกรง spawn ซอมบี้ครับผมก็เลยต้องรีบขุดออกไปอะนะและเพื่อนผมก็ทำการสู้กับซอมบี้ครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปหาที่ปลอดภัยที่อื่นกันแล้วก็เหมือนว่าเราเจอหมู่บ้านแห่งใหม่อีกที่หนึ่งครับผมกับเพื่อนก็ทำการรีบวิ่งเข้าไปเลยเหมือนจะเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะและผมก็ได้เข้ามาในบ้านหลังหนึ่งครับแล้วในบ้านหลังนี้ก็มีของมากมายครับแต่ว่าของในกล่องเนี่ยมันก็ค่อนข้างกากเลยทีเดียวผมก็เลยขุดไปดูกล่องข้างในอีกรอบหนึ่งแต่ก็ไม่มีอะไรเลยผมเนี่ยก็เลยเดินออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้วก็มาเจอกับทำเลตรงนี้ครับผมคิดว่าน่าจะเป็นที่หลบภัยของพวกเราได้ดีกันเลยทีเดียวแต่ว่าก่อนอื่นครับผมยังไม่ใช้ทำเลตรงนี้ครับผมจะไปสำรวจที่บ้านก่อนเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีบ้านที่หลงเหลือที่เราแบบว่ายังไม่ได้สำรวจนะผมก็เลยต้องรีบไปสำรวจให้มันครบทุกหลังแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการตกลงกันกับเพื่อนแล้วครับว่าไอ้ตรงพื้นที่ทำเลตรงนั้นน่ะเราจะมาทำเป็นที่หลบภัยของพวกเรานั่นเองเพราะว่ากว่าซอมบี้มันจะมาถึงตัวเราได้เนี่ยมันก็จะต้องผ่านน้ำผ่านน้ำแข็งก่อนครับแล้วซึ่งกว่ามันจะว่ายมาเนี่ยขุดใต้น้ำอีกมันจะนานมากครับด้วยเหตุผลประมาณนี้แหละครับผมก็เลยอยากได้ทำเลตรงนั้นเป็นพิเศษผมก็เลยบอกเพื่อนว่าผมเนี่ยอยากได้ทำเลตรงนั้นมากเพื่อนผมก็เลยโอเคแล้วก็จะไปทำบ้านที่ทำเลตรงนั้นกันแต่ว่าก่อนอื่นเลยครับตอนนี้ลูกค้าเนี่ยเยอะมากครับพวกเราเนี่ยจะต้องบริการทุกระดับประทับใจให้กับลูกค้าของพวกเรานะครับแต่เหมือนตอนนี้ลูกค้าจะเริ่มเยอะเกินแล้วครับผมเนี่ยต้องรีบหนีไปยังทำเลที่ผมบอกกับเพื่อนเลยครับผม แล้วทุกคนดูนี่สิครับนี่คือเหล่าซอมบี้หรือว่าเหล่าลูกค้าจำนวนมากของผมนั่นเองซึ่งผมเนี่ยจะต้องบริการทุกระดับประทับใจกับพวกนี้ทั้งหมดเลยและต่อมาครับผมก็ได้ทำการวิ่งไปยังทำเลของผมที่ผมบอกเพื่อนไว้นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นทำเลที่ค่อนข้างใหญ่กันเลยทีเดียวซึ่งตอนนี้แผนในหัวของผมก็คือเราจะขุดลงไปครับทำเป็นห้องนิรภัยใต้ดินนะแล้วก็ปกคลุมไปด้วยเหล็กอีกชั้นหนึ่งครับเพราะว่าซอมบี้เนี่ยกว่าจะขุดเหล็กได้น่าจะใช้เวลานานเลยครับผมก็เลยจะรีบทำห้องนิรภัยอะนะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ใกล้ครบวันที่หนึ่งร้อยแล้วครับผมเนี่ยจะต้องรีบทำห้องนิรภัยเป็นพิเศษเพราะว่าถ้าถึงวันที่เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยแล้วเนี่ยซอมบี้เนี่ยจะสามารถขุดได้ครับและซอมบี้เนี่ยก็จะมีจำนวนที่เยอะมากๆเลยครับผมผมเนี่ยก็เลยต้องรีบทำห้องนิรภัยให้เร็วที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เลยครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันก็เป็นวันที่เก้าสิบแปดแล้วครับผมผมก็เลยต้องรีบทำเป็นพิเศษนะและซึ่ง gravel ตรงนี้แม่งโคตรเยอะเลยผมต้องรีบขุดเลยครับผมแล้วก็ห้องนี้เนี่ยผมว่าจะขุดเป็นไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะเอาไว้แบบว่าจุกกับพวกซอมบี้อะไรถ้าซอมบี้มันเข้ามาได้อะนะแล้วผมเนี่ยก็ทำการขุดไปยาวๆเลยครับซึ่งห้องเนี่ยก็จะใหญ่ประมาณนี้แหละแล้วเพื่อนผมเนี่ยก็ได้มาเช็คงานครับว่าห้องเนี่ยมันเป็นยังไงและผมเนี่ยก็ได้ทำการลงไปข้างล่างนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางมันเป็นทางลงครับผมจะทำเป็นแบบทางเอาไว้ซิกแซกไปมานะผมกับเพื่อนเนี่ยจะได้หลบซอมบี้ได้อย่างง่ายๆนะมันจะได้แบบซิกแซกไปมาพวกซอมบี้จะได้เดินตามพวกเราได้ช้าลงนั่นเองและตอนนี้เนี่ยก็เป็นวันที่เก้าสิบเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ยได้ทำการขึ้นไปเช็คดูข้างบนนะว่าไอ้พวกซอมบี้เนี่ยมันมาถึงไหนแล้วซึ่งผมบอกเลยครับว่าตอนนี้ซอมบี้มาลุมหน้าบ้านผมเยอะมากและตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังจะรีบวิ่งลงไปครับซึ่งกว่าจะลงไปได้เนี่ยซอมบี้ก็ตีผมเกือบตายเลยทีเดียว และหลังจากที่ผมลงมาแล้วเนี่ยเหมือนในพวกซอมบี้ครับมันจะตามผมลงมาด้วยนะมันมีแบบว่าตกลงมาเป็นตัวสองตัวอะไรงี้บ้างอะครับทุกคนซึ่งผมบอกเลยว่ามันน่ากลัวมากแต่ว่าตอนนี้พวกเราปลอดภัยแล้วครับเพราะว่าเพื่อนของผมเนี่ยได้ทำการปิด trapdoor ข้างบนไว้แล้วนะเมื่อกี้ผมน่าจะลืมปิดหรือว่าน่าจะไม่ได้ปิดอะไรสักอย่างนี่แหละครับ และในตอนเช้าของวันที่ เก้าสิบเก้า ครับผมเนี่ยได้รีบทำการวิ่งออกมาจู๊พวกซอมบี้นะแบบว่าดึงซอมบี้ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็รีบวิ่งกลับมาที่บ้านครับเพราะว่าผมเนี่ยจะทำให้ซอมบี้เนี่ยอยู่ใกล้บริเวณบ้านเราให้น้อยที่สุดเลยแล้วก็จากที่เราเนี่ยดึงซอมบี้ให้ไกลจากบ้านเราแล้วครับผมก็ได้ทำการฆ่าซอมบี้ไปในตัวนะแบบว่าบริการลูกค้าทุกระดับประทับใจไปเลยแล้วก็หลังจากที่เราล่อซอมบี้เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการลงมาที่ห้องนิรภัยของพวกเราครับแล้วก็ได้ทำการเอาหินเนี่ยเอาไปอุดไว้ด้วยครับซอมบี้จะได้ขุดลงมาหาพวกเราได้แบบช้ามากยิ่งขึ้นนะนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมกับบีกินก็คงจะต้องหลบอยู่ในห้องนิรภัยไปยาวๆเลยครับแล้วก็มารอดูว่าซอมบี้เนี่ยมันจะขุดลงมาหาพวกเราได้หรือเปล่า แล้วผมก็ขึ้นไปเช็คดูซอมบี้ข้างบนอีกรอบหนึ่งครับว่ามันมาเยอะกันหรือเปล่าแล้วปรากฏว่ามันก็มีจำนวนหนึ่งเลยนะผมก็เลยสู้ไม่ไหวนะครับแล้วผมเนี่ยก็จะต้องรีบขุดลงไปข้างล่างให้เร็วที่สุดครับแต่ว่าท่านผู้ชมทุกคนก็คงรู้ใช่ไหมครับว่าผลที่ตามมาก็คือพวกซอมบี้เนี่ยมันก็จะลงมาที่ห้องนิรภัยของพวกเราด้วยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ไม่เป็นไรครับผมเนี่ยต้องเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนแล้วค่อยจัดการซอมบี้ทีหลังนะและเหมือนจะมีซอมบี้ชุดเกราะทองครับลงมาแล้วก็มีซอมบี้หลายตัวเลยที่พยายามลงมาตามครับแล้วมันก็ขุดในห้องนิรภัยของพวกเราไปด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการอุดไว้แล้วครับและหวังว่าซอมบี้เนี่ยมันจะไม่ขุดมานะแต่ปัญหาก็คือมันขุดมาครับซึ่งซอมบี้เนี่ยอยู่ดีๆมันก็ฉลาดมากขึ้นมันสามารถที่จะขุดบล็อกได้แล้วก็ตามผมลงมาได้ด้วยซึ่งผมกับเพื่อนเนี่ยก็เคลียร์ซอมบี้ไปค่อนข้างนานเลยทีเดียวกว่าพวกเราจะอุดได้ครับเพราะว่าซอมบี้เนี่ยมันลงมาเรื่อยๆเลยมันทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถที่จะอุดรูได้สักทีก็นั่นแหละครับบีกินเนี่ยจะเป็นฝ่ายตีซอมบี้ครับส่วนผมจะเป็นฝ่ายอุดรูนั่นเองซึ่งตอนนี้เนี่ยกว่าผมจะอุดได้มันใช้เวลาไปนานมากๆเลยครับเพราะว่าซอมบี้เนี่ยมันก็ลงมาเรื่อยๆเลยครับเหมือนมันรู้ครับว่าพวกเราเนี่ยอยู่ข้างล่างห้องนิรภัยกันมันก็ลงมาไม่หยุดและในตอนนี้ครับผมก็สามารถที่จะอุดได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยกว่าจะอุดได้ตั้งนาน แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันก็ยังมีมาเรื่อยๆครับเพราะว่าในขณะที่ผมกำลังจ้องดูพวกซอมบี้เนี่ยมันก็ขุดลงมาอีกแล้วครับแถมรอบนี้มันขุดลงมาเยอะซะด้วยครับซึ่งผมกับบีกินเนี่ยก็ต้องมานั่งตีซอมบี้ครับมาตีซอมบี้แบบว่าให้มันไม่ลงมานะถึงลงมาแล้วก็ตีแล้วก็อุดใหม่ครับอุ้ยมันเป็นรอยเหมือนซอมบี้จะขุดแต่มันก็ไม่ขุดลงมาครับเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ยังปลอดภัยอยู่ครับทุกคนและทันใดนั้นเองครับบีกินก็สังเกตเห็นว่าพวกซอมบี้เนี่ยมันก็ขุดมาอีกทางหนึ่งของบ้านเราครับผมก็เลยทำการอุดไว้อะนะแล้วเหมือนทางข้างหน้าก็จะขุดลงมาเหมือนกันครับแถมลงมาเยอะซะด้วยครับผมก็เลยต้องรีบอุดแล้วก็เฮ้ยเหมือนตอนนี้จะอุดไม่ได้แล้วครับทุกคนผมกับบีกินเนี่ยรีบลงไปในชั้นใต้ดินเลยครับรีบลงไปเลยครับแต่ก็ยังดีนะครับที่ทางลงใต้ดินของพวกเรามันเป็นทางซิกแซกครับทำให้พวกซอมบี้เนี่ยมันตามลงมาช้า และเมื่อตอนนี้ซอมบี้ก็ทำการขุด trapdoor ของพวกเราแล้วครับทุกคนตอนนี้พวกเราจะต้องรีบหนีให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วโอ้ยโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็หนีซอมบี้มาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วเราก็ได้มาอยู่กันในห้องนิรภัยอีกอันนึงนะที่ผมขุดไว้ตะกี้เลยอะนะและตอนนี้เนี่ยเหมือนซอมบี้กำลังจะเดินขึ้นมาบิกินก็อาสาที่จะทำการตีซอมบี้ให้นั่นเองซึ่งหน้าที่ของผมตอนนี้เนี่ยก็คือการรอวางบล็อกเหล็กให้กับบิกินนั่นเองนะครับถ้าบิกินเนี่ยเริ่มตีซอมบี้ไม่ไหวแล้วผมก็จะรีบวางบล็อกเหล็กให้นั่นเองก็นั่นแหละครับพอบิกินไม่ไหวแล้วเนี่ยผมก็รีบทำการวางบล็อกเหล็กในทันทีครับแล้วก็ปิดไว้เลยซอมบี้เนี่ยจะได้เข้ามาไม่ได้และในขณะนั้นเองครับเหมือนซอมบี้เนี่ยมันก็กำลังจะขุดมาครับแล้วก็มันจะขุดมาทางใต้ดินแทนครับผมอุตส่าห์วางบล็อกเหล็กเนี่ยอุดไว้แล้วครับมันก็ขุดมาอีกทางหนึ่งแทนครับทำให้ตอนนี้เนี่ยผมกับบิกินต้องรีบขุดบล็อกหนีเลยครับแล้วผมเนี่ยก็ทำการขุดเป็นซิกแซกนะเพื่อซอมบี้เนี่ยมันจะได้เดินมาช้าลงอะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็น่าจะปลอดภัยเลยครับซึ่งผมกับบิกินเนี่ยก็หลบตรงนี้เนี่ยถึงเช้าเลยครับผมแล้วผมเนี่ยก็นั่งรอเวลาจนมันเช้าเลยครับแล้วเราเนี่ยก็จะรีบขุดขึ้นไปข้างบนกันเลยและหลังจากที่ผมกับบิกินคิดว่าปลอดภัยแล้วแล้วก็คิดว่าเช้าแล้วเนี่ยพวกเราก็ได้ทำการรีบวิ่งขึ้นไปรีบขุดขึ้นไปข้างบนเลยครับแล้วมันก็จะมีซอมบี้อยู่จำนวนหนึ่งอะนะแต่แล้วผมเนี่ยก็ได้ไปตีกับพวกซอมบี้ในทันทีเลยครับแล้วผมเนี่ยก็รีบวิ่งหาทางออกจากที่นี่และตอนนี้เนี่ยผมก็ตกลงกันกับบิกินว่าพวกเราจะหนีกันไปที่ทางใต้นั่นเองครับแล้วเราก็จะไปดูกันว่าสถานที่ที่เราจะเจอกันต่อไปเนี่ยเราจะไปเจอกับอะไรและผมกับเพื่อนเนี่ยก็หวังว่าเราจะไม่เจอซอมบี้กันอีกแล้วและผมก็วิ่งไปเจอกับป่าป่าหนึ่งครับซึ่งผมคิดว่าไอ้ป่านี้เนี่ยน่าจะพาเราออกไปจากแดนนรกที่นี่ได้ผมก็เลยรีบวิ่งออกไปเลยครับผมและหลังจากนี้ผมก็จะไม่ได้มาอยู่บนดินแดนซอมบี้แห่งนี้อีกแล้ว
เออเมื่อไหร่จะถึงวะ
เมื่อไหร่ถึงเอ้ยข้างตรงนั้นมีเกาะเห็นปะ
ไหนอะไม่เห็น
ขวาขวา
ไหนอะ
เฮ้ยข้างหน้าก็มีเกาะ
ไม่เห็นตาบอด ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาย
เฮ้ยเออว่ะก่อดีว่ะ
เห็นปะเห็นยัง
เฮ้ยเห็นแล้ว
เออเนี่ยเกาะเดี๋ยวเลี้ยวเข้าฝั่งก่อนเลี้ยวเข้าฝั่งก่อน
ไปดิ